มา อะไร โรงแรมสัตหีบ
อยู่ดีๆ นักเรียนสสมาเรียกชื่อฮะ แจ้งคลิปสองที่มันกระจัดกระจายครับ มีการตามกองทัพเรือ ลุง มันรอคนตีคนเพื่อว่าเสริมแรงไปตีทางห้างฮะ
น้ำเป็นมันมีใครล่ะ มาไม่ใช่น้ำ มีแล้วแล้ว ที่ไม่ตา ก็ใส่ยังไม่ยังหวังเลย ถึงว่า มันไม่ขึ้น
แล้วมันก็ตะโกนให้มันไปทับ มันรู้สึกว่ามันแนบมากับทีวีประมาณเนี้ย มีเรียกมีคุยกองทัพเรือตอนข่าวรถเมล์รังสิตแล้วก็ร้านค้าครับ มันเข้ามาประกบด้วยการคุยฮะ แล้วก็รอให้สื่อทีวีมาเล่นผ่านไป แจ้งทางด่านตำรวจด้วยทางด่านตำรวจสื่อครับ รู้สึกว่ากองทัพเรือเป็นเหยื่ออยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าใช้แรง แต่ว่าไม่รู้จะกี่คนนะครับ ทางด้านสคบฮะ
ตัวเราคน
เพราะว่ามันกวนไม่หมดกองทัพประมาณเนี้ย
ผ่านมามี
แต่น่าจะหมดนะครับ
หายสองวันนี้ ตัวอีปืน นี้มันมาขอข้าว มาเอาข้าวอ่ะ
นักเรียนเพราะว่ามันสั่งยิงคนละ แล้วมันก็เรียกชื่อ
ถูกแล้ว ติดเลย
นี่นะครับก็ทะเลาะกันเรื่องนี้แหละใช่ไหมสุดท้ายก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคลิปขึ้นมาบอกตอนนี้กระเป๋ารถเมล์กับหัวหน้า
ตังมีตะ คือเนี่ยมันเนี่ยของนางนะร้อยร้อย
ทางขนส่งจังหวัดปทุมธานีนะครับจะรายงานต่อ
ตังนะ
ผู้กำกับ
เราก็ยังงาม
เออฉันยาวให้
เออ
ในจังหวัดลำปางมีเหตุคนร้ายมา
แย่ ให้
ตายนะครับ
ตัง
เนื่องจากว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเนี่ยน่าจะไป
แล้วจะไปงานเลยวันนี้
เป็นบ้าน
กินอาหารแต่ไม่ได้จ่ายเงินก็เลยถูกกลุ่มเจ้าของร้านเนี่ยรุมทำร้ายซึ่งมีภาพจากกล้อง
แล้วมันจะลง ไปไหนอ่ะ
บ้าน
วงจรปิดจับภาพ มีผู้หญิง3คนผู้ชายคนหนึ่งร่วมก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อย
เอาเลย